กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านครับ อาครับเช้านี้มาพบมาเจอ กับแอดวิไลครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเป็นเช้าของวันที่ สิบแปด นะครับเมษายนนะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ อาครับเป็นจะได้ครับสงกรานต์นะครับ ที่ผ่านมานะครับก็คือสิสนุกสนานกันพอสมควรนะครับ อาครับตอนนี้นะครับมือว่านนี้นะครับ ทางแอดวิไลเดินทางไป เที่ยวทางเขื่อนลำพันศาสตร์นะครับก็เห็นรถล่าลูกหลานเฮาเริ่มทยอยนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ เริ่มทยอยลงไปทำการทำงานแล้วนะครับ บางท้องที่นะครับเพิ่นก็ยังเล่นกันอยู่นะครับเป็นวันไหลกันอยู่นะครับเพราะว่ามื้อนี้เป็น วันที่สิบแปดนะครับสำหรับผู้ไหลก็ยังไหลอยู่นะครับเอาตามสบายนะครับ เอฟ ซี มวนซืนกันให้พอสมควร แล้วก็ลูกๆหลานๆเฮานะครับที่เดินทางคุณพ่อคุณแม่นะครับจะกลับไปทำงาน ต่างจังหวัดนะครับก็ขอให้เดินทาง ด้วยความปลอดภัยนะครับคุณพระคุณเจ้านำคุ้มครองรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับทั้งหลายให้นำคุ้มครองรักษา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับลูกๆหลานๆเฮา ที่ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ธรรมดา งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับเอาปีหน้าฟ้าใหม่เฮาจังพบจังเจอกันใหม่นะครับเลยเดินทางโดยสวัสดิภาพสู้ขู่สู่คนนะครับ อาครับเช้านี้นะครับอ่าคุณพ่อกล้วยนะครับได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากเข้า อ่าปล่อยคลิป ดับล่างไปแล้วนะครับพ่อกล้วยก็ ส่งชุดเลขเกิดมาให้ เป็นชุดล่างนะครับเป็นชุดล่างก่อนนะครับอ่า งวดนี้นะครับสองพฤษภาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตัวเลขแนวทางของพ่อกล้วยสีถูกอกโดนใจ เอฟ ซี กันบอนะครับ เขามาเบิ่งว่าช่วงครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับให้ทางช่องเฮา จะได้หาคลิปแนวทางนะครับ แล้วก็สำหรับอ่าสำหรับ เอฟ ซี นะครับคอมเมนต์มาว่าขออ่ารอคุณพ่อเซียนเอเฮนะครับ อ่าล็อกออยเหาะ นะครับถือว่าอ่าล่างแตก นะครับ เจ็ดเก้าตรงๆนะครับ ตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเซียนเอเฮครับสิบหกเมษายนที่ผ่านมานะครับ แตกตรงๆเด้อครับล็อกออยเหาะของคุณพ่อเซียนเอเฮ เดี๋ยวทางแอดวิไลไปตามให้นะครับแล้วก็มีคอมเมนต์ขอ รอหวยคนธรรมดานะครับอ่าอันนี้ก็ติดต่อไปแล้วนะครับ อ่าเจ้าของตัวเลขแนวทางเพิ่นว่าไม่เกินตอนเย็นๆนะครับเพิ่นสิส่งตัวเลขแนวทางมาให้สำหรับหวยคนธรรมดาอ่าขอบอก เอฟ ซี ในคลิปนี้ว่าอ่ารอนะครับสำนักต่างๆรอนะครับเดี๋ยว อ่าทางเอวิไลติดต่อไปนะครับทยอยทยอยปล่อยลงคลิปให้ไปเรื่อยๆนะครับเอาจากนั้นก็ติดตามกัน อ่ะครับขอกราบขอบคุญขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่ง ทุกยอดไลค์ยอดแชร์เด้อครับที่คอยเป็นกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ อ่าแอดวิไลอ่านทุกคอมเมนต์นะครับอ่าบางคอมเมนต์ก็ได้ตอบบางคอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบนะครับ แต่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับอาขอกราบขอบคุณขอบคุณนี่คอมเมนต์ดีๆนะครับที่คอยให้กำลังแรงใจนะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณ แอดวิไลกับบ่มีอย่างไรนะครับนอกจากคำอำนวยอวยพรนะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องอยู่ดีมีแห้งกันสุขุสุขคนให้มีโชคมีลาภกันนะครับ เอาครับพูดคุยกันไปมาพอสมควรนะครับ อ่าเอามาเบิ่งตัวเลขแนวทาง ชุดล่างของพ่อกล้วยกันสองพฤษภาคมกับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจกันไหมนะครับเอามาเบิ่งนำกันนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเขียนตามเลยเด้อครับเขียนตามเลยเดี๋ยวทางแอดวิไล นะครับเขียนให้เบิ่งกันสดๆนะครับ ชุด ล่างก่อนนะครับเอาชุดล่างก่อนนะครับเพราะว่าพ่อกล้วย ส่งชุดล่างมาก่อนนะครับอ่า เข้ามาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนนะครับ เอฟ ซี ก่อนนี้พ่อกล้วยวิ่งไปที่ วิ่งไปที่ สาม กับสี่ อ่างวดที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี อ่าดังซะเหลือเกินสาม ดัง ดังย่างคักนะครับแต่ว่าดับนะครับ ดับแบบไม่เกิดทั้งบนทั้งล่างเลยดังแห้ง งวดที่ผ่านมาสำหรับสามกับหกนะครับ ถือว่าผ่านไปนะครับเอาบ่เป็นหยังครับ เอามาติดตามกันใหม่ อ่ะครับมาเบิงสิบล่าง อ่าคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยเด้อครับที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเขียนตามเลย อ่าวิ่งสามกับสี่นะครับงวดนี้ อ่าสิบล่างของพ่อกล้วยก็คือ สาม สี่ หน่วยล่างนะครับ อืม หน่วยล่าง หน่วยล่างคือ ศูนย์ แปด หนึ่งครับนี่คือหน่วยล่างนะครับของพ่อกล้วย สิบคือสามกับสี่นะครับ หน่วยล่างคือศูนย์แปดหนึ่ง อ่าพ่อกล้วยจับคู่มาให้นำนะครับ เอฟ ซี จับคู่มีหกคู่นะครับ เอฟ ซี มีหกคู่ มีครับคู่แรกครับ สามศูนย์ สามแปด สามหนึ่ง ต่อไปครับ สี่ศูนย์ สี่แปด สี่หนึ่ง มีหกคู่แค่นี้นะครับ เอฟ ซี อ่าแคปหน้าจอกันเลยนะครับอ่า แคปหน้าจอเด้อครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับ อันนี้เป็นชุดล่างนะครับเอาชุดล่างไปก่อนแล้วก็ดับล่างเข้ากับปล่อยไปแล้วนะครับ เอฟ ซี เบิ่งเลยนะครับ ระหว่างชุดเลขดับ กับเลขเกิดอันนี้เป็นชุดเลขเกิดนะครับชุดล่าง อ่าพ่อกล้วยครับทวนตัวเลขอีกรอบหนึ่งให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ อางวดนี้ชุดล่างนะครับคุณพ่อกล้วยนะครับวิ่งไปที่สามกับสี่ สิบล่างคือสามกับสี่ หน่วยล่างครับศูนย์แปดหนึ่ง อ่าจับคู่ครับมีหกชุดนะครับ เอฟ ซี อ่าพ่อกล้วยจับคู่ให้มีหกชุดก็คือ สามศูนย์ สามแปด สามหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่แปด สี่หนึ่ง อ่ามีหกชุดนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ถูกใจกันบ่นะครับอ้าวอย่าลืมนะครับแชร์ออกไปให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮาได้ฮู้ได้เห็นนำกัน อ่าบ่ว่าสิเป็นชุดเลขเกิดชุดเลขดับนะครับของพ่อกล้วย อ่าชุดเลขดับนี่ก็ถือว่าดับอยู่สองงวดติดแล้วนะครับอ่าสองงวดติดแล้วอ่า หลังจากนี้มานะครับสองงวดติดแล้วชุดเลขดับ เข้ามาตามกันต่อว่าสองพฤษภาคมอ่าสำหรับชุดเลขดับพ่อกล้วยสิดับอยู่อีกบ่ เอาครับมักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาฝากตอนกันครับบ่มักปล่อยผ่านแนวทางชุดเลขเกิดชุดล่างเด้อครับเอาชุดล่างไปก่อน อ่าเดี๋ยวชุดบนแล้วก็กับดับบนเฮาล่อพ่อกล้วยสิส่งมาให้มือใด อ่าสุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทางช่องครับอยู่ดีมีแห้งจากลากันไปไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ